เวลา16นาิ54นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนาถรัตร,ราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีชัตรมงคลพุทธศัการาช2567 โอกาสนี้สมเด็จพระนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเทเจ้าฟ้าจุลภร์วลัยลัษณกอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรกติยาราชนารีฟอทุลลองธุรีพระบาทรับสเสด็จณระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูบเทียนขึ้นนมัสาการพ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชากาลที่1ถึงรัชากาลที่7และรัชากาลที่9หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลจบทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปกมหาสเวเบตชัดเครื่องราชากกุุฑภัณฑ์ทรงคม พระมหาราชครูพิธีสีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบถวายอดีเรกถวายพระพรลาพระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสมโพชพระมหาสวัสดตชัเครื่องราชูปโภคฉจองสิริราชสมบัติเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาธิพิเศษของพระมหากษัตริย์ ในพระบรมราชวงศ์จักรีจัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหมามกุฎวิทยามหาราชรัชกาลที่4โดยในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา,ปโ,าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษตามโบร,ราณรัชประเพณีในวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2562 สำหรับกิจกรรมที่ถือปฏิบัติในวันชัตรมงคลได้แก่การร่วมทําบุญตักบาตรถาวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตการถาวายพระพรชัยมงคลการประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและตามสถานที่ราชการทุกแห่งและการร่วมทําความดีปลูกต้นไม้กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ทั้งนี้ในวันที่4พฤษภาคม2567พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวสรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรกรม,ม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวบายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระปุรภาพามหากษัตรยิย์ธิราชณปราสาสพรระเทศปิดอนได้ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง17นาฬิกาจุดคัดกรองปิดเวลา16นาฬิกา เวลา18นาฬิกา5นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกในพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิพทา์พระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งสงพระกรุณาโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าทุลละองธุรีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุนหะวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินทุพไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายมาริศสเงยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายเสริมศักด์พงพานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายอัฐกรสิริรัทยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุชาติโมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสวงงาธารณสุข ในโอกาสนี้นายพรหมมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายรัฐมนตรีและนางนัจารีอนันตศินเลขาธิการคณะรัฐมนตรีร่วมเข้าเฝ้าทูนละอค์ธุรีพระบาทด้วยจากนั้นพระราชทานพระราชด,ดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้าทูนละอค์ธุรีพระบาทเพื่อความเป็นสิริมงคล ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาพบกับทุกท่านและได้ฟังคำปฏิญาณอันแสดงถึงความตั้งใจแน่วแน่ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนท่านทั้งหลายเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีย่อมเป็นที่หวังของประชาชนว่า จะสามารถปฏิบัติบริหารงานของบ้านเมืองรวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงในชีวิตของทุกคนได้ทุกท่านไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดจึงต้องระลึกถึงคำปฏิญาณไว้เสมอและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญ คุณธรรมและจัญญาบันตลอดไปขออํำนวยพรให้รัฐมนตรีทุกท่านมีพลังที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีและมีความสุขความเจริญทุกประกรัน